ไปต่อกันเห็นบอกว่าสืบนครบาลก็ไปรวบบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย ใช่ไหมคะ อ้างเป็นตำรวจ
ใช่ค่ะ
อ๋อยังไงอีกคะเคสนี้
ใช่ นะคะอันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทางสืบนครบาลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาไปจับกลุ่มบัญชีม้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อ้างว่าเป็นตำรวจหาดใหญ่ค่ะ แล้วก็หลอกว่าเนี่ยเราเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินนะ
อืม
ให้โอนเงินมาตรวจสอบเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อ
คุณอนิกาคุณต้น
โอ้
นะคะ
ค่ะ
ผู้เสียหายก็โอนเงินไปให้เขาตรวจสอบเสร็จสุดท้ายแล้วสูญเงินไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ค่ะโอ้โฮ
ซึ่งทางสืบนครบาลค่ะ เขามีการสืบสวนติดตามขบวนการในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะขบวนการนี้นะคะ
ค่ะ
โทรมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัท เอ ไอ เอส นะ เออ อันนี้พูดได้เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่มีการประสานงานกันไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
คือโทรมาแล้วก็หลอกผู้เสียหายนะคะ อ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยเคยลงทะเบียนไว้นะคะ เปิดใช้งานเบอร์โทรศัพท์ของทาง เอ ไอ เอส ไว้สาขาหาดใหญ่นะนะคะ
อืม
แต่ว่าไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะคะแล้วการแบบว่าทำทีให้ทางผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีการติดต่อไปนะคะในลักษณะบอกว่า
อืม
เออ เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปแอดไลน์นะ เออ เดี๋ยวจะมีการแบบว่าติดต่อกันได้นะคะแล้วก็ไลน์นะคะ
ค่ะ
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหาดใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
นะคะ อู้เขียนโลโก้เขียนชื่อบัญชีไว้เลย แต่จริงๆแล้วไลน์อ่ะมันจะตั้งว่าอะไรก็ได้เนาะ
อืม ใช
เออ นะคะ
่
แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคะ ทางผู้เสียหายเขาหลงเชื่อคุณนะคะ
อื
เพราะว่ามีการพูดคุยนะคะสอบถามข้อมูลนะคะ
มนั่นน่ะสิ ค่ะ
ทะเบียนราษฎร์นู่นนี่นั่นนะคะ เรียบร้อยเลย แล้วก็อ้างว่าเราเนี่ยมีคดีพัวพันนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับ
อืม
การฟอกเงินนะคะ ผู้เสียหายเขาก็หลงเชื่อ ก็มีการโอนเงินจากบัญชีไปให้ตรวจสอบทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันค่ะ
อืม
นะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ รวมทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาทคุณนะคะ
อื้อฮือ
โอนเงินไปครบหมดทุกบัญชีนะจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จะไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกับใครอะไรยังไงเลยนะคะ
อืม นั่นไง
สุดท้ายแล้วค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการตรวจสอบนะ ปรากฏว่า อ่า บัญชีที่ ที่ทางผู้เสียหายโอนมาเนี่ยนะคะ มีชื่อของนางสาวณัฐสุดา
อืมค่ะ
ผู้ต้องหารายนี้นะคะ ก็โดนจับไปนะคะ
ค่ะ
ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนะคะ โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะคะ แต่พอจับกุมตัวได้เขาก็นะอ้างว่า เอ้ย
ค่ะ
ตัวเองแค่เปิดบัญชีม้าเท่านั้นนะในลักษณะแบบนี้
อื ม
ยังไงฟังไม่ขึ้นนะ เพราะว่าเรามีการเตือนกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะคุณนะคะ
ใช่ไหมล่ะ ค่ะ
เออนะคะ ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่ดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะคะ